สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำขบวน หนึ่งศูนย์สอง นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะมาเซ็นชื่อที่โรงรถจักรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีเซล สี่สี่หนึ่งสาม นะครับ เราก็จะทำการประหุไปกับขบวน หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ต้นทางของเรานะครับ ก็ตั้งแต่สถานีนครลำปางนะครับ จนถึงสถานีอุตรดิตถ์เลยนะครับ อันนี้ก็เดินตามผลไปเรื่อยๆนะครับ ครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตานะครับของเครื่องขอทางสะดวกนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับขบวน หนึ่งศูนย์สอง ได้มาถึงลำปางแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเบนโซของเรานะครับ น้องเจมส์นะครับ แขวงลำปางนะครับ ผมก็เดินไปตรวจนะครับ ท่อนะครับ แล้วก็ก๊อกลมนะครับ อันนี้ก็กำลังจะนำดีเซล สี่สี่หนึ่งสาม นะครับ มาผูกกับดีเซล สี่ห้าสี่เจ็ด นะครับ ก็ดูว่าขอลงสนิทไหม แล้วก็ทำการต่อท่อให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับขบวนรถก็เตรียมพร้อมนะครับ ที่จะเดินทางออกจากสถานีลำปางนะครับ ผมก็ทำการนะครับ แลกสัญญาณท้ายขบวนนะครับ กับนายสถานีพลลแล้วก็พนักงานห้ามล้อนะครับ ครับ แล้วก็ทำการแลกสัญญาณครับ ตอนนี้ครับก็เดินทางมาถึงสถานีแม่ทานะครับ แล้วก็มาดูท้ายขบวนนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ผลโยนห่วงแล้วก็รับห่วงเองนะครับ ขับไปด้วยแล้วก็โยนห่วงรับห่วงไปด้วยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ ผลของเรา ครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ แล้วก็หันมาดูท้ายขบวนอีกรอบนะครับ อ่า นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เดินทางมาถึงสถานีศาลาผาลาดนะครับ ผลก็จะทำการนะครับ คืนห่วงแล้วก็รับห่วงนะครับ เพื่อเดินทางต่อนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางมาถึงสถานีแม่เมาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการคืนห่วงนะครับ แล้วก็จอดทำการโดยสารนะครับ หลังจากที่โดยสารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการแลกขบวนนะครับ ก่อนที่รถจะเคลื่อนออกจากสถานีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการนะครับ ตรวจสอบลูกตาทางสะดวกนะครับ แล้วก็ขานให้ผกลทราบนะครับ แล้วก็นำเก็บบรรจุใส่ในห่วงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีบางป่วยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผกลก็ทำการรับห่วงนะครับ แล้วก็ส่งห่วงมาให้ผมนะครับ ผมก็ทำการเช่นเคยนะครับ ตรวจสอบนะครับ ลูกตาทางสะดวกนะครับ แล้วก็ขานให้ผกลทราบนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเก็บบรรจุให้เหมือนเดิมนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ขออนุญาตดื่มกาแฟนะครับ วันนี้ผมก็นำในกาแฟมาดื่มนะครับ โรบัสต้านะครับ คั่วสุดเข้มนะครับ อันนี้สปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ถ้าอยากจะสนับสนุนก็ยินดีนะครับ หลังจากที่นั่งดื่มกาแฟนะครับ แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับ ช่วงสายๆนะครับ แล้วก็จิบกาแฟไปด้วยนะครับ ค่อนข้างมีความสุขนะครับ แล้วก็ทำงานราบรื่นนะครับวันนี้ ในระหว่างทำงานนะครับ ผมก็ทำการดื่มกาแฟไปด้วยนะครับ เพื่อเติมความสดชื่นให้กับร่างกายนะครับ กาแฟช่วยได้เยอะนะครับในการทำงานนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการ คืนห่วงแล้วก็รับห่วงที่สถานีแม่จางนะครับ ก็ไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับ ก็ยังรับแม่นเหมือนเดิมนะครับ ครับ ช่วงทางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทางลงเขานะครับ ก็จะเป็นทางช่วงระหว่างสถานีปางป่วยนะครับ ถึงสถานีผาคันนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าเนิน ห้าแปดแปด นะครับ ขาลงไม่มีปัญหาครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีปัญหาตอนขาขึ้นนะครับ เพราะว่าเนินตรงนี้ก็จะเป็นทางลาดชันนะครับ แล้วก็เป็นทางโค้งค่อนข้างเป็นทางโค้งตัวเอสนะครับ ต้องให้ให้ระวังช่วงขาขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่รถจะตายกันบริเวณเนินนี้นะครับ เนิน ห้าแปดแปด อันนี้ก็ถ่ายมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ที่เห็นทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาพึ่งนะครับ เราก็ทำการไหว้นะครับ แล้วก็ขอพรนะให้การเดินทางครั้งนี้นะครับ เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการนะครับ คืนห่วงที่สถานีผาคันนะครับ แล้วก็รับห่วงเพื่อเดินทางไปสถานีบ้านปินต่อไปนะครับ เมื่อรับห่วงมาแล้วนะครับ ผมก็ทำการนะครับ ตรวจสอบลูกตาทางสะดวกนะครับ แล้วก็ขานให้ผกลทราบนะครับ แล้วก็นำลูกตาเก็บบรรจุเหมือนเดิมนะครับ ไว้ในห่วงนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นทางช่วงออกจากสถานีผาคันนะครับ ก็จะเป็นสะพานแล้วก็เป็นทางโค้งนะครับ ผมก็หันมาดูท้ายขบวนครับ ดูความผิดปกติของขบวนรถนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วง โค้งตัวเอสนะครับ ก่อนเข้าอุโมงค์นะครับ ก็จะวิวสวยมากๆนะครับ เราก็จะเห็นท้ายขบวนนะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อุโมงค์นะครับ หลังจากออกจากอุโมงค์นะครับ เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่สถานีบ้านปินนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีบ้านปินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผกลก็จะทำการคืนห่วงนะครับ แล้วก็ทำการรอหลีกขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ที่สถานีบ้านปินนะครับ
ขบวนมาถึงสถานีบ้านปินนะครับ เราก็ทำการคืนห่วงนะครับ แล้วก็ทำการรอหลีกขบวน สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ ผมก็จะเข้าไปตรวจสอบความผิดปกติของห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเข้าไปดูสายพานนะครับ อันนี้ก็จะเข้ามาดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เดินมาดูนะครับ สายพาน blower สายพานคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ทำการตรวจตั้งนาฬิกานะครับ ดูนะครับความผิดปกตินะครับ ของห้องเครื่องยนต์โดยทั่วไปนะครับ ตรวจสอบน้ำระบายความร้อนนะครับ ตรวจสอบจุดรั่วไหลของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ดูสายพานนะครับ blower นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวน สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็กำลังเข้ารางหลีกที่สถานีบ้านปินนะครับ เพื่อทำการหลีกขบวน หนึ่งร้อยสอง นะครับ เมื่อขบวน สี่ศูนย์เจ็ด เข้าทางหลีกเรียบร้อยนะครับ ขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ก็จะคืนห่วงทางสะดวกนะครับ แล้วก็คนกลางนะครับ ก็จะนำห่วงทางสะดวกมามอบให้กับขบวน หนึ่งศูนย์สอง ครับ เพื่อทำการเดินทางต่อนะครับ อันนี้นะครับผมก็ทำการแลกสัญญาณนะครับ เพื่อเดินทางต่อนะครับ มุ่งหน้าสู่สถานีแก่งหลวงนะครับ ช่วงทางตอน สถานีบ้านปินจนถึงแก่งหลวงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ทางโค้งนะครับ ก็จะเป็นโค้งขนาดใหญ่นะครับ ทำให้เราสามารถเห็นนะครับ สุดท้ายของขบวนรถได้เลยนะครับ ก็วิวสวยมากๆนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานเหล็กแก่งหลวงนะครับ ช่วงนี้ก็วิวสวยมากๆนะครับ ครับ ช่วงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงทางโค้งขนาดใหญ่นะครับ เราก็จะสามารถเห็นท้ายขบวนทั้งขบวนได้เลยนะครับ ช่วงตรงนี้นะครับเป็นช่วงที่วิวสวยมากๆนะครับ ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำยมนะครับ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นภูเขานะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้ามาถึงสถานีปากปานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผกลก็ทำการคืนห่วงแล้วก็รับห่วงนะครับ เพื่อมุ่งหน้า สู่สถานีเด่นชัยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงสถานีเด่นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สถานีเด่นชัยนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารนะครับ มาขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า คนที่อยู่จังหวัดแพร่นะครับ ก็จะต้องมาขึ้น รถไฟที่สถานีเด่นชัยนะครับ ก็เป็นสถานีที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ครับ หลังจากที่ ทำการขึ้นลงสิ่งของและสัมภาระเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดินทางออกจากสถานีเด่นชัยนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินทางเข้าสู่อุโมงค์เขาพึงนะครับ ในอุโมงค์จะค่อนข้างเย็นนะครับ แล้วก็ เสียงดังมากๆนะครับ เพราะว่าจะเป็นเสียงของเครื่องยนต์รถจักรนะครับ ก็จะดังสะท้อนกับอุโมงค์นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะวิ่งผ่านนะครับ อุโมงค์ขนาดเล็กนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ปางตูมขอบนะครับ ก่อนเข้าสถานีปางต้นผึ้งนะครับ ช่วงทางตอนนี้ก็จะสวยมากๆนะครับ ก็จะเห็นวิวนะครับ แล้วก็จะมีสะพานเหล็กครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงนะครับ ก่อนเข้าสถานีปางต้นผึ้งนะครับ เมื่อเดินทางมาถึงสถานีปางต้นผึ้งนะครับ ผคลก็จะทำการคืนห่วงแล้วก็รับห่วงนะครับ สถานีนี้เรียกได้เลยว่าเป็นสถานีที่ปรับเสียนะครับในการรับห่วงนะครับ แต่ผคลเราก็ไม่มีผิดพลาดนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีศิลาอาสน์ไปที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเดินทางมาถึงสถานีศิลาอาสน์ครับ รถจักรนะครับ ก็จะต้องทำการเติมน้ำมันนะครับ แต่วันนี้เราพหุรถจักรมานะครับ เราก็จะต้อง ตัดรถจักรดีเซลนะครับ สี่สี่หนึ่งสาม ออกนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาจอดตรงบริเวณคลังน้ำมันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ต้องเก็บ กระเป๋านะครับ แล้วก็ย้ายไปรถจักรดีเซล สี่ห้าสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ทำการตัดดีเซล สี่สี่หนึ่งสาม ออกไปเก็บที่โรงรถจักรนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เหลือรถจักรคันเดียวแล้วนะครับ เราก็จะทำการตัดดีเซล สี่สี่หนึ่งสาม นะครับ ไปเก็บที่โรงรถจักรอุตรดิตถ์นะครับ อันนั้นก็จะเป็นแขวงลำปางรับช่วงต่อนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ใช้ดีเซล สี่ห้าสี่เจ็ด นะครับ ในการทำขบวน หนึ่งศูนย์สอง เพียงคันเดียวนะครับ เราก็จะทำขบวนนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่สถานีอุตรดิตถ์นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงก่อนถึงสถานีอุตรดิตถ์นะครับ หลังจากที่เราทำขบวนมาถึงสถานีอุตรดิตถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ เปลี่ยนเวรนะครับ ให้กับพนักงานแขวงบางซื่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณของสถานีอุตรดิตถ์นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเวรให้กับพนักงานแขวงรถจักรบางซื่อนะครับ วันนี้นะครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ในการทำขบวน หนึ่งศูนย์สอง นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ